มีก็มีนั่นเหรอก็จะบังสนะจะจะไปไหว้ที่
เที่ยวงานผู้ดีเฮ้ยไม่มีความเป็นผู้ดีเลย
เออ
นะแต่เราก็ต้องถามเมนูนั่ง
ใช่
นะคะรับน้ำเปล่าไหมคะเงินทั้งหมดจะส่งให้มูลนิธิ
ป้ามีน้ำอ้อยแล้วเอ้ยมีน้ำตาลสดแล้วลูก
น้ำเปล่าอะไรคะ
น้ำเปล่าปกติเลยค่ะ
อันนี้คือน้ำเปล่าเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หวานไหมลูก
ไม่หวานค่ะปกติเลย
เป็นน้ำเปล่า
เป็นปกติ
หวานได้ไง
น้ำเปล่าปกติ
เอาเหรอลูกเอาเอาเอาหนึ่งนะ
ไม่ได้ค่ะเอาหลอดไหมคะ
เอาเอาเอาลูก
ขอไปที่หลอดเปียกค่ะมันบวมกันอยู่
มีหลอดเปียกหลอดแห้งเลยนะ นะคะ เรียนอะไรลูก
อ่า
ศาสตร์ค่ะอยากอยากมาพวกพี่ที่เขาขายนะเห็นที่เขาเป็นลูกค้า
เอาลูก
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของใคร
ค่ะ
แก้วนั่นนั่นแก้วใคร
ปาน
แก้วป้าปาน
หามา
แก้วเราอยู่ไหนก็ไม่รู้เลย
นี่ไงแก้วใหญ่นี่ไงเอาแบ่งน้ำแข็งเลยเอาเข้าบานไอ้น้ำส้มเหรอ
อ่าอ่า
น้ำเปล่าหวานมากเลยนะ มันก็เด็กก็งงๆนะ
งงเลย
เอาไม่หวาน เออมันก็ตอบเราเหมือนกันนะ
อ่า อ่านี่ของตัวอ่ะ
นี่นี่
เอาน้ำแข็งอีกไหม
น้ำเปล่า
เอาน้ำแข็งไหม เอาน้ำแข็งไหมเอาใส่ไปนะเดี๋ยว
ของแข็งไหม
นี่มีมี
อืมอืมอ่า
ไม่ค่อยหวานเนอะ
อืม
ลองชิมซิว่าไม่ค่อยหวานนะเป็นยังไง ขอชิมหน่อยนะ
อ่ะ
นี่หลอดใคร นี่เขามีนี่นี่เขาให้มา
ไม่
หลอดใครอ่ะ
ไม่มี
นี่ไงนี่เขามีหลอดนี่
เอาเอาเอาออกไปไม่รู้ของใคร
อ่ากินกิน แล้วก็ของตัว
ไม่มีของคนอื่นเราไม่ใช่ของเราเนี่ยแหละ
ไม่หวานนะหวานเจี๊ยบ
มันเป็นยังไงบอกไม่ถูก
เนี่ย
เอาไปมามา นี่ที่จริงที่เดียวอ๋อเขาเนอะอ๋อมีคนอ๋อมีมีคนนั่งค่ะอ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะ หันมานะ
มาแป๊บเดียว
เดียว
เดียวก็ไม่ได้
เขานั่งแป๊บเดียว
เริ่มเต็มแล้ว
อืมที่อื่นก็ว่าเว้ยก็ไม่เสือเขานั่งเต็ม
ตรงนี้นั่งไม่ได้ที่ไหนเราเจ้าถิ่นนั่งอยู่เนี่ย
อยู่ข้างหลังเรา
เราเจ้าถิ่นนั่งอยู่เนี่ย
อืม ขนาดคนคนเมื่อกี้ยังไปเลย ยังนั่งไม่ได้เลย
ก็นั่งอยู่เรายัง หลบเลย ป๋าบอกมีคนนั่งแล้ว ขอนั่งแป๊บเดียว บนฝ่ามือข้าพระบาท หลังตูเลย อยากตกลงไปเลย ให้ลูกๆหลานๆเขาไปนั่งตรงนู้นพอดี เพราะมันไม่มีความเปรี้ยวเลยอ่ะ
อืม
คุณต้องมองไหม มันไม่มีรสชาติอ่ะ ไม่อร่อยนะ
ลูกหลานหลานอายแทนเลย
อืม ลูกหลานอายแทน
อืม
นี่เจอแค่ดอกเดียวนะเจอ
ลงไปนั่นแล้ว
ฮะ
ผักก็ลงไปนั่นแล้ว
แต่มะกรูด
นี่น้ำมีนะน้ำเปล่า นี่ขอยี่สิบ เด็ก อันนี้ขวดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหนึ่ง
ฮะ โห ต้องร้อยเหรอ
ตอนแรกว่าขายเป็นแก้วแก้วนี่บอกแก้วละสี่สิบโอ้โหเนี่ยบอกเอาเป็นขวดอะขวดละแปดสิบ แล้วบอกเอาแรกขวดเนี้ยน้ำแข็งอะน้ำแข็งเราไม่มี แต่มันบอกเนี่ยชุดเนี้ยร้อยหนึ่งน้ำแข็งแก้วยี่สิบเลยเหรอ อ่ะก็ไปอีกแก้วนึง
ฮะ
โอ้โห โอ้โหแพงเกิน
น้ำน้ำแข็งก็ยี่สิบเหรอ
ไม่มันบอกเนี่ยชุดเนี้ยร้อยหนึ่งเนี่ยน้ำแข็งแล้วบอกเราไม่มีน้ำแข็งไงเนี่ยเราไม่มีน้ำแข็งไงมันกินยังไงบอก
เออ
ถ้าน้ำแข็งก็ร้อยหนึ่ง แล้วบอกน้ำแข็งแก้วยี่สิบเลยเหรอ
อ๋อ
ให้ป้าไปอีกแก้ว
อืม
อืมตายค่ะ
ตายตาย
ไอ้นี่หกสิบห้าเนี่ยอันนี้หกสิบห้า ก็ยังโออยู่นะหกสิบห้ากัน
เออมันก็โอเนี่ย
เออมันก็
โอก็โอ
เออ
เออก็โอ
ผมไม่ใช่
โอไง
ผมไม่ใช่มะม่วงนะ
เออมันก็โออยู่นะเนี่ย
ก็โออ่ะ
โอส้มโอไง
แล้วปลาไม่กินเหรอเนี่ยทำไมอ่ะ เผ็ดโอ้ตายแล้ว
งั้นไปบอก อืม ได้ เจ้าเดินไปเข้าแถวเป้ากินไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะ ปลาไม่เอาแล้วเหรอ
มาแล้ว
มีอยู่สองคนนะ
จะได้เจอกับศิลปินเพลงเอกของเราทุกคนนี้ไม่ธรรมดา เขาจะมากันมีธีม
เมื่อวานนี้ต้องเกริ่นก่อนว่าเราได้ชมกันไปแล้วนะฮะในเรื่องของสุนทราภรณ์
เอาลอย
สุนทราภรณ์ต่างๆนะฮะวันนี้ความพิเศษของเรานะฮะเราจะได้ชมคอนเสิร์ตจากศิลปินเพลงเอกนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เฉลิมรัตน์หรือวรัญวัฒน์นะครับคุณโบ๊ทปรัชญาซึ่งวันนี้จะมาในธีมเพลงเอกชมทุ่งนะฮะปกติ
ทุ่งใช่ไหม
ชมทุ่งเลยเมื่อวานเป็นสุนทราภรณ์วันนี้จะเปลี่ยนอารมณ์นะฮะพาไปชมทุ่งกันจะสนุกขนาดไหนอยู่กันรอกันสามทุ่มตรงเดี๋ยวไปเจอแน่นอน
เมื่อวานสุนทราภรณ์
มีสุนทราภรณ์
อ่าเขาบอกเมื่อวานมีสุนทราภรณ์
ไต่ระดับความสนุกสนานความ
อันนี้บอกว่าให้กี่ชั่วโมง
หลังจากนี้ค่ะ
ให้ถึงสามทุ่ม
ของเราพร้อมแล้วนะคะจะพา
ทุ่ม
พบกับการแสดงในการประชันดนตรีไทยค่ะคุณนี้คะ
เขาบอกว่าเป็นชั่วโมง รับชมกันเลยนะครับว่างานประชันในครั้งนี้จะสนุกตื่นเต้นขนาดไหนนะครับรวมการประชันดนตรีไทยครับของมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะกับวงกอ
ไม่ไหวแล้วอิ่ม
อ๋อ เรียกว่าระดับนี้เลยฮะรอบนี้ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ
เดี๋ยวเดินบริหาร เดินบริหาร ไม่เอาเหรอ
ห้าบาท
ไม่ได้ ฮะ ยังยังยังยัก มองไปไหนอ่ะ เอี้ยวคอไม่ได้เหรอ
เนี่ยขวดนั้นหมดเลยเนี่ย
นะ
ต้องใส่ปอกคอ
เป้าหมุนคอได้หมุนได้เปล่า
ได้ก็ปกติเนี่ยไม่มีอะไรตอนแรกคอหัก
นะ
คอยแผลแป๊บแป๊บแป๊บขึ้นหัวเลยนะ
ไม่บางทีมันนอนแล้วมัน มันหมอนมันหมอนมันไม่ดีอ่ะหมอนมันไม่ดีอ่ะมันไม่ได้มาตรฐานอ่ะ
ใช่ใช่ ดู Google แล้วเขาบอกแบบเนี้ย
แล้วเรานอนต่ำๆไม่ได้เราจะนอนหัวตั้ง
มันก็จะหาย
เราจะนอนหัวตั้งเลยอ่ะ
ใช่เขาบอกเงี้ย
รับได้ไม่ได้
มันใส่เสื้อเลย
พอรับได้จะอ้วก
เยี่ยวไง
เยี่ยวรอบเลย เยี่ยวได้รอบเลย
ลืมตัว
เนี่ยยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย เห็นป่ะลูกลูกไม้ขาวๆลูกไม้สีดำอ่ะ หันหน้ามาแล้ว เดินหน้ามาหน่อยเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว แย่แล้ว
นู่นนู่นนู่นเดิน เป้าแหวนทำเรียงบอก ตามไปนู่นเลย ตามไปนู่นเลย สายตายาวเนี่ย
ไดมอนด์
นี่อย่าไปร่วม
ไดมอนด์
อย่าไปร่วม
ไดมอนด์ไดมอนด์ว่ามันเลียมันเลียมันต้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออมันเลีย ไดมอนด์ไดมอนด์เออไดมอนด์ไหนลูกตั้ง
โอ้ยนี่ปลูกเป้านี้
อ่ามันขึ้นมาแล้ว
ปลูกเป้าอยู่นี่
มันก็อ้าวเหรอไม่ขึ้นเหรอมันไม่เคยไงไม่เคยขึ้นอุ้ยดูดิดูดิกระโดดจูบอ่ะ
อะไรลูกอะไร
เออน้องมันกระโดดถึงปากก็ได้
เออ
โอ้ย
ไดมอนด์ไดมอนด์
โอ้ยไม่เอา
ไดมอนด์เหรอลูกเหรอ ไดมอนด์เหรอลูกเหรอไดมอนด์
ไดมอนด์ในแหวน
หอมดิหอมดิหอมก่อนหอมก่อน
นิ่งเลยใช่ไหม
พอว้าแค่นั้นแหละวิ่งเข้าบ้าน
เอาเหรอ ตัวมันตัวมันอ่อนตัวมันนี่นี่นะอุ่นๆนะเนี่ยนะตัวมันอุ่นนะเนี่ย ไดมอนด์
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้น็อต
นี้ไม่มีใคร
ไดมอนด์ไดมอนด์ยังไงลูกกล้วยกล้วย
โอ้ตัวมันใหญ่จังอ่ะ
มันใหญ่แล้ว
นี่ไงมันไม่ค่อยมีขนนะถ้ามันมีขนใหญ่
อ่า
แน่แน่กล้วยอะไรลูกนะเห็นปะหวงมันหวง ไม่ได้เอาไปไหนไม่ได้เอาไปไหนลูกไม่ได้เอาไปไหน ไม่ได้เอาไปไหน
ขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว
จะนั่ง
ขึ้นไม่ได้เลยให้ถูกให้ถูกหวยจะลูกให้ถูกหวยนะ
มีกิ่งหญ้าอยู่นะ
ดูไอ้ตัวนี้ดิมันซุกซุก เนี่ยไว้เนี่ยดูมันเลียเด็เปียกเลยเลียเปียกเลย
จะขึ้นมา
จะนั่งจะไปด้วยเหรอจะไปด้วยไอ้ถูกหวยเด็กถูกหวยนะ
ทำไมขนมันหายไปเหรอ
จะตัดตัดสองรอบแล้วก็ไม่ถูก
มันไปตัดไง
เหรอ
อืม
โอ้ย
ร้อนไง
พอดีเลยเลยได้แค่นี้
นี่ถ้าเป็น
เอาสักเขียน
มันก็เห่าแล้วนะนี่ไม่ได้เห่า
เหรอเห่าอะไรเห่าเป้าอะไร นี่เขาเลียใหญ่เขาเลีย
ถูกต้องไหม
อ๋อป้าป้าเห็นแล้วร้านมันดี
อ่า
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านสวัสดี
อ้าวไม่เอาเอาหมาไปเหรอ
ร้านฟางเหรอร้านฟาง
สวัสดีครับ สวัสดีแล้ว
สวัสดีแล้วลูกสวัสดีแล้ว
เอาเอาเอา
ฟางอะฟางไปลูกอะ
อืมคุณต่อได้ไหม
แล้วเอาเอาได้ทาเล็บด้วยเหรอแก
ได้เอาไปเข้าบ้านกันไหม
ไปลูกไปโอ้
ไปก้อยเอาน้องเข้าบ้าน
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ไปเข้าบ้าน
ไปนะครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีลูกสวัสดีลูกสวัสดีแล้วสวัสดีลูก
ไปเข้าบ้าน
เข้าบ้านลูกเข้าบ้าน